สามมิติ ฉงนฉงายกับท่าทางผู้นี้ชาวคณะก็หยุดดู ปลาหมึกสวยงามเหล่านี้ ดูเหมือนจะมีภาระหนักที่ต้องรับผิดชอบ พวกมันว่ายน้ำเข้าไปในถ้ำซึ่งมีฟองน้ำสีขาวและแดงประดับประดาดูเหมือนกับเป็นวังของมัน ทีละตัวสองตัว ปลาหมึกโผล่ออกมาจากทางเข้าอันลึกลับแห่งนี้ ปลาหมึกตัวเมียเข้าไปเพียงตัวเดียวเพื่อวางไข่ แล้วก็ให้ตัวอ่อนแขวนตัวจากเพดานของรังนั้น คู่อื่นก็ต้องต่อคิวกันเข้าไป นี่คือสถานรับเลี้ยงปลาหมึกอ่อน ตัวผู้จะปิดทางเข้าด้วยตัวของมัน ขณะที่คู่ของมันพยายามจะเข้าไปเพื่อวางไข่ ปลาหมึกเป็นสัตว์เปลี่ยนสีแห่งท้องทะเล ตอนที่มันโมโหหรือว่าหงุดหงิดมันจะเปลี่ยนสีทันที ตัวผู้จะไม่ชอบให้มีตัวผู้ตัวอื่นเข้ามายุ่งตอนมันกำลังเฝ้าถ้ำอยู่
If
ถ้าผู้บุกรุกดึงดันอยู่แล้วก็จะต้องได้เห็นดีกันหน่อย นี่หมายความว่าปลาหมึกน้อยเหล่านี้ มีพัฒนาการมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ด้วยการแสดงออกถึงความช่วยเหลือและบางทีอาจจะเป็นความรักที่มีต่อกันจากภาพที่เห็นนี้จริงๆแล้วตัวผู้อยู่เคียงข้างตัวเมียเสมอ
Therefore,
เดทอชิโอได้ทดลองอะไรบางอย่าง เพื่อทดสอบการอุทิศตัวเองให้กับคนรักของมัน
He hasn't.
เขาลองจับตัวเมียเอาไว้ในถุงพลาสติก ตัวผู้สามารถเห็นคู่รักของมัน แต่เข้าไปใกล้ๆไม่ได้ ดูท่าทางมันโมโหมาก ยิ่งดูยิ่งเหมือนกับว่ามันพยายามที่จะปลอบโยนคู่รักของมัน ยิ่งถ้ามีตัวผู้อื่นเข้ามาใกล้ๆปฏิกิริยายิ่งรุนแรง มันพยายามที่จะช่วยเหลือคู่ของมันออกมา ถือเป็นการค้นพบที่น่าอัศจรรย์ ปลาหมึกเป็นคู่ที่เป็นเจ้าของกันและกันและซื่อสัตย์ต่อกันโดยเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์ เป็นพฤติกรรมที่พบได้ยากมากในสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง โรมิโอและจูเลียตก็ได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง พวกมันฉลองความสุขด้วยภาพที่น่าดู ตอนกลางคืนแพลงก์ตอนขึ้นมาจากใต้ทะเล ทำให้มหาสมุทรดูเหมือนกับท้องฟ้าพราวพร่ายด้วยดวงดาว ปลาหมึกซึ่งผสมพันธุ์ตอนกลางวันตอนนี้ถึงเวลาอาหารแล้ว แสงไฟอื่นก็ส่องขึ้นมาเหมือนกันในทะเลแต่ไม่ใช่แสงอันมีชีวิตชีวา ไฟจากเรือประมงแห่งเกาะบอน ซึ่งรู้จักสถานที่แห่งนี้ดี